สวัสดีค่ะ พบกับเน็ตอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการตะเวนหม่ำค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเน็ตอยู่ที่ย่านนาเกลือค่ะ เนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมติดต่อเน็ตเข้ามานะคะ ว่าจะต้องมาร้านนี้ค่ะ นั่นคือร้านพริกย่างในย่านนาเกลือนั่นเอง แต่เอ๊ะพริกย่างค่ะพริกย่างคืออะไรคือพริกย่างคะเราเลยต้องมาลองดูค่ะ และตอนนี้ค่ะแนทอยู่บริเวณถนนนาเกลือ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามาจากถนนสุขุมวิทใช่ไหมคะ นั่นก็คือแยกโรงเรียนเมืองพัทยา 3 ค่ะ แล้วก็ตรงเข้ามาเลยค่ะ พอเจอแยกนำชัยนาเกลือใช่ไหมคะ เราก็เลี้ยวซ้าย ร้านก็จะอยู่ก่อนถึงธนาคารกสิกรค่ะ ส่วนถ้ามาจากทางวงเวียนปาโลมา ตรงเข้ามาค่ะ มาถนนนาเกลือใช่ไหมคะ ร้านก็จะอยู่เลยธนาคารกสิกรมานิดนึงค่ะ ก่อนที่จะถึงแยกนำชัยนั่นเอง และตอนนี้ค่ะแนทเองอยากรู้แล้วว่าพริกย่างทรงเครื่องที่เขาว่าเด็ดอร่อยนั้นคือพริกอะไร ย่างกับอะไร รสชาติเป็นยังไง ติดตามดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน คุณผู้ชมคะ เมื่อกี้ตอนที่เดินมาใช่ไหมคะ ตามกลิ่นมาเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมขนาดนี้ค่ะ เลยต้องมาเจอเจ้าของร้านนิดนึงนะคะ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโจ๊กนาเกลือครับผม
ค่ะ พี่โจ๊กค่ะ โจ๊กนาเกลือนะคะ ไม่ใช่โจ๊กโซคูนะคะ โจ๊กนาเกลือร้านพริกย่างทรงเครื่องค่ะ ซึ่งพริกย่างทรงเครื่องที่เรามาเจอแล้วนั้นนะคะ คุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์พี่เขาสักนิดนึงว่าพริกย่างเนี้ยไอเดียมันมาจากไหนคะ
เมื่อก่อนนี้ประมาณสัก 3-4-5 ปีแล้วเนี่ยครับมีผู้ใหญ่เขาทำให้ทานครับ
ค่ะ
เรารู้สึกอร่อย เราเลยนำมาดัดแปลงรสชาติมาขายในที่เศรษฐกิจมันตกต่ำ เป็นรายได้
เสริม
เสริมช่วยครอบครัวครับ
อ๋อแล้ว
ครับผม
จากที่ตอนแรกเป็นรายได้เสริมเนี่ยค่ะ ตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักเลยไหมคะ
รายได้หลักเลยครับ
อ๋อคุณผู้ชมคะการันตีแบบนี้แสดงว่ามันต้องอร่อยจริงๆค่ะ นั้นแนทขอดูหน่อยค่ะว่าเนี่ยค่ะพริกที่เอามาเนี่ยค่ะ มันคือพริกอะไรคะ
เป็นพริกหวานครับ หรือพริกหยวกครับ ขนาดเนี่ยเราจะต้องคัดขนาดด้วยครับ ไซซ์จะต้องได้ เม็ดจะต้องตรงสวยครับผม แล้วก็สดใหม่ทุกวัน ไปเลือกที่ตลาดจ่ายใหม่ๆทุกวันครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วพริกที่ใช้อะค่ะแล้วหมูที่เอาเข้าไปนี่คือหมูไหมคะ
หมูครับผมข้างในเป็นหมูครับ หมู เนื้อแดงบดครับเนื้อแดงล้วนครับบดแล้วเราจะใส่เครื่องเทศที่เป็นสูตรของเราที่เราคิดค้นขึ้นมา มีความอร่อยอยู่ในตัวครับไม่ต้องจิ้มอะไรเลยทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ได้ทานกับแกล้มเหล้าก็ได้ครับทานได้เด็กก็ทานได้ครับฝรั่งก็ทานได้ครับ
เด็กก็ทานได้ด้วย
ครับผมไม่เผ็ดมาก
ที่ อ๋อก็คือขึ้นชื่อว่าเป็นพริกแต่ที่ไม่เผ็ดเพราะอะไรถึงบอกว่าไม่เผ็ดคะ
เราผ่าเอาเม็ดออกหมดแล้วครับแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือหมูเราหมักเสร็จแล้วเราก็ยัดใส่พริกให้สวยงามเพื่อจะนำมาย่างครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วพริกที่เห็นค่ะคุณผู้ชมมีแต่สีเขียวซึ่งเราจะเห็นพริกส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงเขียวเหลืองทำไมถึงต้องเลือกแต่สีเขียวคะ
คือพริกสีพวกนั้นนะครับเคยเอามาลองทำแล้วครับเวลาทานน่ะมันจะเหนียวครับมันจะเวลากัดไปแล้วมันจะเหนียวมันไม่กรอบไม่หวานเหมือนพริกชนิดนี้ครับ
ก็คือพี่โจ๊กได้ทดลองหมดแล้วแล้วเลือกแล้วว่าพริกที่คู่ควรเนี่ยต้องเป็นสีเขียวเท่านั้น
ครับผม
แล้วจากการที่แนทดูค่ะวิธีการย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเทคนิคไหมคะว่าต้องย่างยังไงให้หมูสุกแต่ว่าพริกไม่ไหม้
คือขั้นแรกนะครับ ต้องย่างไฟนะครับต้องได้ขนาดแบบสม่ำเสมอห้ามแรงเกินไปครับ
ค่ะ
ต้องย่างทางหมูลงก่อนครับ
ค่ะ
คว่ำหน้าหมูลงก่อนพอหมูสุกแล้วอะเราค่อยกลับอีกด้านหนึ่งครับ กลับไปกลับมาประมาณสัก2-3เที่ยวจนคิดว่าสุกแล้วเราก็เลยเอาเราจึงนำขึ้นมาครับ
ค่ะ
ครับผม
เราเริ่มรู้ไอเดียกับงานไปแล้วทีนี้เราอยากมารู้การขายว่าราคาเท่าไหร่
ราคาเราจะขายอยู่กล่องละ50บาทกับกล่องละ100
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นพริกเม็ดตามไซซ์ที่เราคัดมา100บาทเราจะใส่6เม็ดครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเม็ดมันเล็กนิดหนึ่งเราก็ใส่เป็น7เม็ดครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้ว
แล้ว50บาท เราก็ใส่4เม็ดครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือมีราคา50แล้วก็100 บาทค่ะคุณผู้ชมคะ
100ครับ
<sighs> กลิ่นมันยั่วเหลือเกินค่ะมันทนไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวแนทจะต้องขอตัวไปลองชิมก่อนนะคะว่ามันจะเด็ดตามที่มีคุณผู้ชมทางบ้านติดต่อเราเข้ามาไหมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแนท confirm ให้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวแนทจะขออนุญาตนะคะทำร้ายคุณผู้ชมนิดนึง อันนี้เขาให้มาเป็นใบตองค่ะไม่ได้มีความพิเศษอะไรแต่แค่เป็นความคลาสสิกจริงๆอ่ะมันไม่ถนัดเราอ่ะ โอ้ยร้อน นั้นเขาทำถูกแล้วค่ะที่เขาให้เรามาอย่าซ่านะคะผู้ใหญ่บอกว่ายังไงต้องทำตามนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะพริกค่ะหมูค่ะจัดเข้าไปค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะ ขอแป๊บนึงนี่ก็เติมเยอะไป ไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวการเป็นทำร้ายคุณผู้ชมมากเกินไปค่ะเราต้องหยุดกินก่อนแป๊บนึง เอางี้แม่พูดง่ายๆเลยนะว่า พี่คะไปขายที่อื่นไหมคะเดี๋ยวหนูลงทุนร่วมด้วยเลยหนูว่ารุ่งค่ะรุ่งมากเลยเปิดร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องอธิบายรสชาติกันอย่างจริงจังนะคะว่ากลมกล่อมอร่อยหวานเค็มมันอยู่อันเดียวกันอะแล้วพริกอะที่บอกว่าเป็นพริกแต่นั้นมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เผ็ดอะไรมันช่วยเพิ่มรสชาติและความหอมของหมูมันทำให้เหมือนแบบไม่ได้เหม็นข้าวไม่ได้เลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปถามเขานะคะว่าเขาขายยังไงเวลาที่ไหนอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะก็มาถึงในช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาถามนะคะว่าพี่โจ๊กนั้นเปิดร้านในเวลาไหนปิดเวลาไหนค่ะ
ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง 2 ทุ่มครับ
4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มแล้วก็รบกวนบอกรายละเอียดที่ตั้งของร้านอีกนิดนึงค่ะ
ครับผม สถานที่ตั้งอยู่ ปากซอย 9 นาเกลือครับ ติดกับร้านอาม่าครับกาแฟด้วยครับ หน้าชมรมพระเครื่องนาเกลือนะครับ หาง่ายฮะ มีที่เดียว
ค่ะก็คือ
ศูนย์พระเครื่องนาเกลือ
ถนนนาเกลืออยู่ตรงข้ามกับนาเกลือซอย
ใช่ครับ
9ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ซอย 9
อ๋อค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชม ความอร่อยนะแนท confirm ให้เลยนะคะว่าอร่อยมากถ้าคุณผู้ชมอยากมาหาร้านไม่เจอขอเบอร์พี่เขาดีกว่าค่ะพี่โจ๊กคะเบอร์อะไรคะ
062-615-5983 ครับ
โทรมาถามเกี่ยวกับร้านได้อย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมโทรมาจีบไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่ข้างหลังตาเขียวนะคะคุณผู้ชมและก็ต้องมาถึงเวลาที่ต้องยื่นมอบใบการันตีให้กับพี่เขาแล้วค่ะทัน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 ยังค่ะไม่ใช่รายการตะเวนหม่ำขอมอบใบการันตีความอร่อยให้กับร้านอาหาร พริกย่างทรงเครื่องกับพี่โจ๊กนาเกลือด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณผู้ชมติดต่อเราเข้ามาแล้วก็ได้รับรู้ว่าร้านนี้อร่อยมากๆจริงๆค่ะส่วนคุณผู้ชมนะคะท่านอื่นที่อยากจะติดต่อให้เราไปลิ้มชิมรสร้านไหนนั้นติดต่อกับทางรายการตะเวนหม่ำเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างหรือด้านข้างค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงพบกันเทปหน้านะคะว่าแนทจะไปชิมอร่อยที่ไหนส่วนวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ